แต่ช่วงนี้ค่ะเดี๋ยวเราไปดูภาพบรรยากาศงาน Dapper ที่มีตูมตามนะคะเขามาร้องเพลง
ค่ะ
เอาใจพี่เก๋นิดนึงหลายๆคนก็แบบว่าไปทำงงทำงานสายก็เพื่อสิ่งนี้
ด้วย ใช่ค่ะ ถูกต้อง
อุ้ยน่ารักอ่ะ
นี่ไง The Trainer Trainer
เออน้องคนนี้เป็นผู้ชนะใช่ไหมพี่
<laughs> เออ
น่าใช่มั้งน่าจะใช่ใช่เนาะ
หรือเปล่าเออ วันนี้เขาเห็นเขามาเยี่ยมเยียนชีพูเราอยู่
อื
น่า
อืม
ม
รักอ่ะ
มากันอู้กระจองงองแงกันนะ
เหมือนไอ้นี่มากเลยมารุโกะ
เอ้ย
เออเหมือนเออเหมือนจริง เหมือนมารุโกะมาก
เออนะคะก็มาร้องเพลงด้วยนะคะในงานนี้
เออ
ค่ะ แล้วก็มีหนุ่มตูมตามใช่ไหม
นะคะ ใช่ค่ะตอนแรกคือไม่มีสัมภาษณ์ไม่รู้
ค่ะ
เอาเหรอ
มีสัมภาษณ์หรือเปล่าแต่ถ้ามีสัมภาษณ์เคยฝากประเด็นแล้วบอกว่าไปถามตูมตามสิตอนนี้ก็มีกระแสข่าวอยู่นะว่า
สี่
เออ
ทำจมูกมา
อ๋ออ๋อ
อัพดังมา
จริงหรือเปล่า
เฮ้ยจริงก็
อืม
<laughs>
เยอะแยะมากมายนะ
ใช่เลย
ตูมตามบอกทำไมถามผมคนเดียวล่ะ คนอื่นก็ทำนะอะไรอย่าง
เออ
เออ
งี้
ตอบแทนให้ในฐานะที่แบบว่าจริงๆชอบน้องตูมตามมากนะคะน้องตูมตามบอกว่าไม่มีเงินเงินเอาไปให้แม่
เออ ค่ะ
โอ้
รักษาตัวหมดแล้ว
เออ
เออ
จริงๆเออนะคะเป็นลูกกตัญญู
แต่อีกข่าวหนึ่ง ไม่รู้ได้ไปถามแล้วสี่แผ่นดินอะที่บอกว่าจะได้เล่นอะไม่รู้จะได้เล่นจริงหรือเปล่า
อืมเขาคงไม่ตอบหรอกตอนนี้เขาคงกักกักไว้อยู่
อืม
แต่คือเราสามารถดูแบบ
เออ
ถามได้อืม
สีหน้าท่าทงท่าทางของเขาได้ไง เหมือนตอนที่แบบเราถามพี่โน่ไปบุกงานเล่นไหมพี่โน่แบบเออ
อือฮึ
เล่นชัวร์แน่นอนเออจับพิรุธได้
เออ
อ่ะให้ยังไงค่ะเดี๋ยวดูภาพบรรยากาศก่อนเลยเพราะว่าน้องๆหรือว่าหลายๆคนไปทำงานสายกันแล้วเนาะนะคะรอดูข่าวตูมตามอยู่ไปดูเลยค่ะ
จ้ะ ค่ะ ค่ะ
Then if you go
ใจที่ฉันหาไป ไม่ได้เธอไม่หยุดเสียใจ แล้วเธอรู้สึกคิดถึงฉันบ้างหรือเปล่า ส่วนฉันนั้นอยากให้เธอรู้ สวัสดีครับ เป็นเพียงความไม่เข้าใจ ให้เราได้เรียนรู้ และก็รักกันเช่นเดิมแต่ที่เธอเอ่ยคำว่าเลิกกันฉันว่าเป็นอารมณ์ของเธอ ไม่ใช่เธอจะหมดรักก่อนเรา ฉันห่างเหินกันฉันขอเวลา หนึ่งวันจะได้ไหมครับไม่คิ ทบทวนอีกที แบบนี้สักหน่อยก็จะสาย ลองจินตนาการทำให้ฉัน หายไป ไม่ได้พบเธอไม่ได้ยินเสียงกัน แล้วเธอรู้สึกคิดถึงฉันบ้างหรือเปล่า ส่วนฉัน อยากให้เธอรู้ ว่าเราจินตนาการทำให้เธอ หายไป ฉันแทบไม่อยากมีลมหายใจไม่มีเธอ โลกของฉันมันว่างเปล่าแต่โลกที่เธอไม่มีฉันมันเป็นอย่างไร เคยรักกันแล้วครั้งหนึ่ง ฉันจึงไม่ลองนึก ว่าไม่ได้เจอกันอีกมันว่างเปล่ามันเหงาสุดหัวใจเพราะรักเรามันมีมากมายมันลบคำว่าผูกพันก่อนเรา ฉันห่างจะเหินไกลฉันขอเวลา หนึ่งวันจะได้ไหมกลับไปคิดทบทวนอีกที แบบนี้สักหน่อยก็จะสาย ลองจินตนาการทำให้ฉัน หายไป ไม่ได้พบเธอไม่ได้ยินเสียงกัน แล้วเธอรู้สึกคิดถึงฉันบ้างหรือเปล่าส่วนฉันนั้นอยากให้เธอรู้ ว่าเราฉันจินตนาการทำให้เธอนั้นหายไป ฉันแทบไม่อยากมีลมหายใจไม่มีเธอ โลกของฉันมันว่างเปล่า โลกที่เธอไม่มีฉันมันเป็นอย่างไร โอ้ ร้องกันไหมครับ ลองจินตนาการทำให้ฉันนั้นหายไป ไม่ได้พบเธอไม่ได้ยินเสียงกันแล้วเธอรู้สึกคิดถึงฉันบ้างหรือเปล่าส่วนฉันนั้นอยากให้เธอรู้ ว่าเราฉันจินตนาการทำให้เธอนั้นหายไป ฉันแทบไม่อยากมีลมหายใจไม่มีเธอ โลกของฉันมันว่างเปล่า โลกที่เธอไม่มี ฉันมันเป็นอย่างไร ครับ มันรู้กัน ที่มันทาด้วยสีฟ้า บังได้แค่เพียงสายตา แต่ว่าบ่อาจบังใจ อายเดินผ่านมา เพราะอยากรู้ความเป็นไป คนหักอายอยู่จังใด มีแฟนใหม่แล้วบอกคำแพ้ อายจากไปนานทางบ้านบอกเคยส่งข่าว อยากเห็นหน้าแฟนเก่า คนที่เฮาเคยบอกหา กัน อายจำได้ว่าใจพี่ยาฝากไว้วันนั้น หรือว่าเจ้าลืมสัมพันธ์โยนใจพี่นั้นทิ้งไม่ได้ ดี โยนทิ้งบนใด อายไปสอบหาบ่เห็น จะเป็นกรรมหรือเวรจังได้มาเกี่ยหาหัวใจ ตั้งแต่อายห่างเจ้า ทำให้เงา หักเขาห่างไกล บ่โทษดอกเด้อสามไว้ เจ็บปวดสำใดอายยอมรับเอง โยนทิ้งบนใด อายไปสอกหาบ่เห็น จะเป็นกรรมหรือเวรจังได้มาเกี่ยหาหัวใจ ตั้งแต่อายห่างเจ้า ทำให้เงา หักเอาห่างไกล บ่โทษดอกเธอสามไว้ ปวดสำใดอายยอมรับเอง เจ็บปวดสำใด อายยอมรับเอง